สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยข้อมูลจากโรมาโน่ ล่าสุดโรมาโน่ก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวเรื่องเซเมนโยประจำวันนี้ ผ่านทางช่อง YouTube ของเขาไว้ว่า สโมสรที่ต้องการตัวเซเมนโยจะต้องจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาที่กำหนดไว้คือ หกสิบ ล้านปอนด์ บวกกับส่วนเสริมอีก ห้า ล้านปอนด์ โดยช่วงเวลาเปิดใช้งานค่าฉีกสัญญานี้จะสามารถใช้งานได้ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคม และเซเมนโยกำลังได้รับความสนใจสูงมากจากสโมสรชั้นนำ โดยทางลิเวอร์พูลได้ขอข้อมูลและสอบถามเกี่ยวกับโครงสร้างค่าฉีกสัญญากับทางบอร์นมัธไปแล้ว และดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะใส่ใจและสนใจรายละเอียดเรื่องโครงสร้างค่าฉีกสัญญาเป็นพิเศษ ส่วนทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกที่สนใจเซเมนโยอยู่ในขณะนี้ ทางโรมาโน่รายงานตรงกันกับเดวิดออนสตีนว่า สอง ทีมนั้นก็คือทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมสเปอร์ ส่วนทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เคยสนใจเซเมนโยเมื่อซีซั่นที่แล้วจริง แต่ตอนนี้ไม่มีใครทราบว่าแมนยูยังคงสนใจเซเมนโยอยู่อีกหรือไม่ อนาคตของเซเมนโยจึงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามดูกันต่อไป เพราะการย้ายทีมของเซเมนโยในปี สองพันยี่สิบหก จะถือเป็นอีกหนึ่งข่าวการย้ายทีมครั้งใหญ่ และโรมาโน่จะออกมาอัปเดตข่าวเรื่องเซเมนโยอีกครั้งในวันถัดไป ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจากทางโรมาโน่นะครับ ประเด็นต่อมามาฟังข้อมูลจาก The Athletic นะครับ ล่าสุด The Athletic ก็ได้ออกมารายงานว่าสโมสรในพรีเมียร์ลีกมีมติโหวตให้มีการปรับปรุงกฎข้อบังคับทางการเงินของลีกครั้งใหญ่ โดยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่น สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไป หลังมีการประชุมที่กรุงลอนดอนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา สโมสรในพรีเมียร์ลีกได้ลงมติเห็นชอบให้ใช้กฎการเงิน Squad Cost Ratio หรือ เอส ซี อาร์ แทนที่กฎการเงินเดิมอย่าง พี เอส อาร์ ด้วยคะแนนเสียง สิบสี่ต่อหก เสียง กฎการเงิน เอส ซี อาร์ นี้จะเข้ามาแทนที่กฎ พี เอส อาร์ ที่จำกัดการขาดทุนของสโมสรไว้ที่สูงสุด หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ตลอดระยะเวลา สาม ปี โดยซีซั่นปัจจุบันนี้จะเป็นซีซั่นสุดท้ายที่ใช้กฎ พี เอส อาร์ เดิม กฎ เอส ซี อาร์ เป็นกฎที่เชื่อมโยงค่าใช้จ่ายของสโมสรเข้ากับรายได้โดยตรง โดยจะกำหนดวงเงินที่สโมสรสามารถใช้จ่ายกับผู้เล่นและหัวหน้าโค้ชได้ ซึ่งวงเงินนี้จะแตกต่างกันไปตามรายได้ของแต่ละสโมสร ส่วนขีดจำกัดการใช้จ่ายสโมสรต่างๆจะถูกจำกัดให้ใช้จ่ายในส่วนของ Squad Cost ได้มากที่สุดที่ แปดสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีงบประมาณล่าสุดของรายได้ที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอล บวกกับกำไรและขาดทุนสุทธิจากการขายผู้เล่น โดยค่าใช้จ่ายที่ประเมินภายใต้กฎ เอส ซี อาร์ ประกอบไปด้วย ค่าจ้างผู้เล่นและหัวหน้าโค้ช ค่าธรรมเนียมตัวแทน ค่าตัดจำหน่าย หรือค่าเผื่อการด้อยค่าของค่าธรรมเนียมการโอน ยกเว้นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับทีมหญิง และอะคาเดมี่เยาวชน เกณฑ์การตรวจสอบ สโมสรต่างๆจะถูกตรวจสอบ เอส ซี อาร์ ทุกวันที่ หนึ่ง มีนาคม หากค่าใช้จ่ายอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่าจะถือว่าผ่านเกณฑ์ หากเกินกว่านี้จะต้องเข้ารับการตรวจสอบยืนยันบัญชีในเดือนมิถุนายน และหากเกิน หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีบทลงโทษด้านกีฬาตามมา ในส่วนเรื่องบทลงโทษกฎ เอส ซี อาร์ ถูกออกแบบมาเพื่อลงโทษสโมสรที่ทำผิดกฎได้รวดเร็วกว่ากฎเดิมอย่างกฎ พี เอส อาร์ โดยมีบทลงโทษ สอง รูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่หนึ่งก็คือบทลงโทษด้านกีฬา หากสโมสรใดก็ตามทำผิดกฎการเงิน เอส ซี อาร์ ด้วยการมีค่าใช้จ่ายเกิน หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ จะถูกลงโทษด้วยการตัดแต้มขั้นต่ำ หก แต้ม ทันทีในซีซั่นที่เกิดการละเมิด และจะถูกหักเพิ่มอีก หนึ่ง แต้ม ทุกๆ หกจุดห้า ล้านปอนด์ที่เกินขีดจำกัด รูปแบบที่สองก็คือบทลงโทษทางการเงิน หากสโมสรใดก็ตามทำผิดกฎการเงิน เอส ซี อาร์ ด้วยการมีค่าใช้จ่ายเกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สโมสรนั้นจะถูกปรับเงิน และจะถูกลดเพดานค่าใช้จ่ายสูงสุดลงในซีซั่นถัดไป ส่วนผลกระทบที่ลิเวอร์พูลจะได้รับหลังพรีเมียร์ลีกเปลี่ยนมาใช้กฎการเงิน เอส ซี อาร์ ในซีซั่นหน้า มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือกฎใหม่นี้จะเน้นเฉพาะรายได้ที่มาจากฟุตบอลจริงๆเท่านั้น ทำให้สโมสรอื่นๆไม่สามารถใช้ช่องโหว่ขายทรัพย์สินที่ไม่เกี่ยวข้องกับฟุตบอล เช่นขายที่ดินหรือตึกมาพยุงฐานะทางการเงิน เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษได้อีกต่อไป ซึ่งดีต่อความเท่าเทียมกันในการแข่งขันของลิเวอร์พูล ข้อดีต่อมาก็คือบทลงโทษนี้ยังรวดเร็วไม่ยืดเยื้อ ถ้ามีทีมไหนทำผิดกฎร้ายแรง ก็จะถูกลงโทษตัดแต้มทันทีในซีซั่นที่ทำผิดทันที ทำให้ลีกมีความน่าเชื่อถือและชัดเจน ไม่ต้องรอผลการสอบสวนนานเป็นปี และข้อดีอย่างสุดท้ายก็คือลิเวอร์พูลสามารถใช้ประโยชน์จากรายได้เชิงพาณิชย์ที่สูงขึ้นของตนเองได้อย่างเต็มที่ หลังไม่มีกฎ พี เอส อาร์ ที่กำหนดเพดานขาดทุน หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ใน สาม ซีซั่นมาเกี่ยวข้องอีกแล้ว ส่งผลทำให้ลิเวอร์พูลสามารถทุ่มเงินซื้อนักเตะและทิ้งห่างด้านกำลังซื้อทีมคู่แข่งได้โดยไม่มีขีดจำกัดมากีดขวาง ส่วนข้อเสียก็คือหากลิเวอร์พูลยังได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในซีซั่นหน้า ลิเวอร์พูลจะมีเพดานค่าใช้จ่ายที่จำกัดกว่าทีมอื่น ถ้าซีซั่นหน้าลิเวอร์พูลได้ไปแข่งบอลยุโรปอีก ลิเวอร์พูลจะต้องปฏิบัติตามกฎที่เข้มงวดของยูฟ่าที่ใช้เงินกับค่าตัวค่าเหนื่อยนักเตะได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ในขณะที่ทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกที่ไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปได้รับอนุญาตให้ใช้เงินได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทำให้ซีซั่นหน้าลิเวอร์พูลมีกระเป๋าในการใช้จ่ายที่แคบกว่าทีมอื่นหากได้ไปเล่นบอลยุโรปแต่ถ้าซีซั่นหน้าลิเวอร์พูลไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปลิเวอร์พูลก็จะสามารถมีค่าใช้จ่ายได้มากสุดที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจาก The Athletic นะครับก็เรียกได้ว่ากฎการเงิน เอส ซี อาร์ กฎใบนี้นะครับก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียที่มีผลกระทบกับลิเวอร์พูลนะครับเท่าที่ผมเข้าใจแบบง่ายๆนะครับก็คือรายได้เชิงพาณิชย์ของลิเวอร์พูลที่แฟนบอลอย่างพวกเราสามารถช่วยเหลือสโมสรได้ถือเป็นแหล่งรายได้ที่มีความสำคัญมากขึ้นกว่าเดิมนะครับยิ่งเยอะก็ยิ่งดีเพราะจะช่วยทำให้ลิเวอร์พูลมีกำลังซื้อนักเตะมากขึ้นและช่วยทำให้ลิเวอร์พูลไม่ทำผิดกฎ เอส ซี อาร์ นะครับประเด็นต่อมามาฟังบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของอาร์เนอร์กันนะครับหลังลิเวอร์พูลมีคิวลงแข่งกับฟอเรสต์คืนนี้เวลาสี่ทุ่มที่สนามแอนฟิลด์เรื่องแรกอาร์เนอร์พูดถึงความพร้อมของนักเตะลิเวอร์พูลก่อนเกมคืนนี้ว่าอลิซงลงฝึกซ้อมติดต่อกันมาเป็นเวลานานสองสัปดาห์แล้วถ้าอลิซงพร้อมลงเล่นอลิซงจะได้ลงเล่นเกมคืนนี้ส่วนนักเตะลิเวอร์พูลที่ไม่สามารถลงเล่นเกมคืนนี้ได้มีอยู่ด้วยกันสามคนก็คือคอนเนอร์แบดลีย์ฟลอเรียนเวียตและฟิมปง โดยในรายของแบดลีย์และฟิมปงต้องพักรักษาตัวอีกประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ ส่วนเวียตน่าจะได้ลงเล่นในเกมต่อไป เรื่องต่อมาแม้แฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกส่วนใหญ่จะอยากให้ลิเวอร์พูลซื้อเซนเตอร์แบ็กเพิ่มในเดือนมกราคมจนลิเวอร์พูลมีข่าวเชื่อมโยงกับเซนเตอร์แบ็กคนอื่นอย่างต่อเนื่องช่วงนี้แต่อาร์เนอร์ยืนยันว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลมีนักเตะที่สามารถเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้เพียงพอแล้วเพราะมีทั้งฟานไดค์โกนาเต้โกเมสรวมถึงกาเฟนแบกและเอนโดที่เล่นได้และเขามองว่าผู้เล่นในตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมีปัญหามากกว่าเล็กน้อยในขณะนี้เรื่องต่อมาอาร์เนอร์ยืนยันว่าวิธีการที่ดีที่สุดในการตัดสินว่าทีมไหนจะได้แชมป์และมีโอกาสได้แชมป์พรีเมียร์ลีกก็คือการตัดสินจากตารางคะแนนในลีกหลังจากผ่านไปแล้ว สามสิบแปด เกมรองลงมาก็คือการตัดสินในช่วงหลัง สิบเก้า เกมไปแล้วทุกคนจึงต้องรอดูกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะอยู่จุดไหนในตอนนั้นแต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังโฟกัสแค่เรื่องการกลับมาชนะคู่แข่งให้ได้อีกครั้งเท่านั้นเรื่องต่อมาอาร์เนอร์เปิดเผยว่าแม้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลจะยังคงคิดถึงโชต้าที่จากไปเหมือนเดิมแต่การจากไปของโชต้าไม่ได้ส่งผลกระทบหรือเป็นข้ออ้างที่ทำให้ทีมฟอร์มตกในตอนนี้เรื่องต่อมาอาร์เนอร์มองว่าสไตล์การคุมทีมของชอนไดผู้จัดการทีมคนใหม่ของฟอเรสต์นั้นมีความคล้ายคลึงกับสไตล์การทำทีมของนูโน่ เอสเปริโต ซานโตเพราะฉะนั้นแล้วเกมคืนนี้ฟอเรสต์จึงน่าจะเล่นด้วยแนวทางเดิมเหมือนที่เคยเล่นกับลิเวอร์พูลเมื่อซีซั่นที่แล้วเรื่องต่อมาอาร์เนอร์ยอมรับว่าเขายังคงหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงมักเสียประตูให้กับทีมคู่แข่งก่อนในช่วงหลังแทนที่จะยิงประตูขึ้นนำคู่แข่งให้ได้ก่อนเขาจึงต้องขอใช้เวลาในการคิดและวิเคราะห์อีกสักหน่อยว่าทำไม ลิเวอร์พูลถึงชอบเสียประตูก่อนช่วงหลัง แต่ที่แน่เรื่องนี้มีผลกระทบต่อรูปเกมของลิเวอร์พูลอย่างเห็นได้ชัด เรื่องต่อมาอาร์เนอร์เปิดเผยว่าเขาได้พูดปลอบใจและให้กำลังใจโซบอสไลและเคอร์เคสไปแล้ว หลังทีมชาติฮังการีไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกปีหน้า ตอนนี้นักเตะทั้งสองคนมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นแล้ว และยังคงทำงานหนักอยู่เสมอ เขาจึงหวังว่านักเตะทั้งสองคนจะตั้งใจทำงานหนักต่อไปเช่นเดิม หากได้รับโอกาสลงเล่นในเกมคืนนี้ ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของอาร์เนอร์นะครับ ประเด็นต่อมามาฟังบทสัมภาษณ์ของชอนไดผู้จัดการทีมฟอเรสต์ก่อนเกมกันนะครับ เรื่องแรกชอนไดเปิดเผยว่านักเตะที่ไม่สามารถลงเล่นเกมคืนนี้ได้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ คน ก็คือดักลาส หลุยส์ ดิลานบักวา โอล่าไอนา และโอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก ส่วนนักเตะต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกมอีกครั้ง มีอยู่ด้วยกัน สอง คน ก็คือคาลัม ฮัสสัน โอดอย และคริสวูด เรื่องต่อมาชอนไดมองว่าบรรยากาศภายในทีมฟอเรสต์ตอนนี้กำลังดีขึ้นเรื่อยๆ หลังเกมล่าสุดสามารถชนะลีดมาได้ เรื่องต่อมาชอนไดมองว่าเอเลียส แอนเดอร์สันเป็นนักเตะที่ดี มีคุณสมบัติทุกอย่างที่กองกลางควรมี และกำลังทำผลงานได้ดีเลยในตอนนี้ เขาจึงค่อนข้างเชื่อมั่นในความสามารถของแอนเดอร์สันมาก เรื่องต่อมาชอนไดมองว่าทีมฟอเรสต์ในตอนนี้มีความมั่นใจในตัวเอง และสามารถสู้กับลิเวอร์พูลในเกมคืนนี้ได้ ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของชอนไดนะครับ ประเด็นต่อมามาฟังพรีวิวก่อนเกมลิเวอร์พูลลงแข่งกับฟอเรสต์กันนะครับ ปัจจุบันลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับที่ แปด ของตาราง ลงเล่นไปทั้งหมด สิบเอ็ด เกมมีอยู่ สิบแปด คะแนน ตามหลังพื้นที่ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกแค่ หนึ่ง คะแนน และตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูง แปด คะแนน ส่วนฟอเรสต์อยู่ในอันดับที่ สิบเก้า ของตาราง ลงเล่นไปทั้งหมด สิบเอ็ด เกมมีอยู่ เก้า คะแนน ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลแข่งกับฟอเรสต์มาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เกม ลิเวอร์พูลชนะ หกสิบ เกม เสมอ สามสิบ เกม และแพ้ สามสิบสอง เกม ซีซั่นที่แล้วในพรีเมียร์ลีกเกมแรกที่แอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลพลาดท่าแพ้ฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ส่วนเกมที่สองเกมเยือน ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนเรื่องจุดแข็งและจุดอ่อนของทั้งสองทีมในเวลานี้นั้น ทางฝั่งลิเวอร์พูลซีซั่นนี้ชนะได้ สี่ จาก ห้า นัดที่เล่นที่สนามแอนฟิลด์ และแพ้เพียงแค่เกมเดียวจาก ยี่สิบสอง เกมลีกในบ้านหลังสุด นอกจากนั้นแล้วลิเวอร์พูลยังมีโปรแกรมการแข่งขันในลีกง่ายที่สุดเป็นอันดับสองใน แปด นัดต่อจากนี้จากการคำนวณจากทางออปต้า ส่วนจุดอ่อนของลิเวอร์พูลในตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลแพ้ในลีกไปแล้ว ห้า เกมจาก สิบเอ็ด เกมที่ลงเล่น นอกจากนั้นแล้วลิเวอร์พูลยังมีปัญหาทั้งเกมรุกและเกมรับ โดยในส่วนเกมรุกนักเตะลิเวอร์พูลยังเล่นร่วมกันได้ไม่ดี และเปลี่ยนโอกาสทำประตูเป็นประตูได้น้อย ส่วนในเรื่องเกมรับลิเวอร์พูลมีปัญหากับการรับมือบอลยาว พื้นที่ริมเส้นฝั่งขวา และพื้นที่ฮับสเปซทางฝั่งขวา เป็นจุดที่คู่แข่งใช้เล่นงานในช่วงหลัง ด้านฟอเรสต์จุดแข็งของพวกเขาในตอนนี้ก็คือการเริ่มกลับมาทำผลงานได้ดีขึ้น ด้วยการทำประตูได้มากขึ้น ยิงได้ ห้า ประตูใน สาม เกมหลัง จนมีค่าการยิงประตูและค่า เอ็กซ์ จี สูงขึ้น มอร์แกนกิฟไว้ยิงประตูได้ สอง เกมติดต่อกันแล้ว ส่วนเอเลียตแอนเดอร์สันกำลังถูกยกย่องให้เป็นกองกลางที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ เนื่องจากเล่นได้ดีทั้งเกมรับและเกมรุก โดยสถิติที่โดดเด่นของแอนเดอร์สันในตอนนี้ก็คือสถิติการแย่งบอลกลับมาครอง และสถิติการได้สัมผัสบอลมากที่สุด นอกจากนั้นแล้วแอนเดอร์สันยังเป็นนักเตะที่ผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย และสร้างโอกาสทำประตูได้มากเป็นอันดับต้นๆของลีกอีกด้วยจนตอนนี้โทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเลือกแอนเดอร์สันเป็นเบอร์ หก ตัวจริงในตำแหน่งหมายเลข หก ของอังกฤษไปแล้วแอนเดอร์สันยังเป็นกองกลางที่ขยันและวิ่งไม่หยุดอีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วหากลิเวอร์พูลสามารถจัดการแอนเดอร์สันได้ลิเวอร์พูลก็น่าจะมีโอกาสชนะฟอเรสต์เพิ่มขึ้น ส่วนจุดอ่อนของฟอเรสต์ในเวลานี้ก็คือเกมเยือนของฟอเรสต์ย่ำแย่มากในซีซั่นนี้ หลังไม่สามารถชนะใครนอกบ้านในลีกได้เลย และแพ้ หก เกมเยือนหลังสุดที่แข่งกับทีมที่เป็นแชมป์เก่า ส่วนผู้ตัดสินในสนามของเกมคืนนี้ก็คือแอนดี้แมดลีย์โดยทางออปต้าทำนายผลการแข่งขันเอาไว้ว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะฟอเรสต์ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเสมอฟอเรสต์ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสแพ้ฟอเรสต์ สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้านวูสกอร์ทำนายผลการแข่งขันเอาไว้ว่าลิเวอร์พูลจะเฉือนเอาชนะฟอเรสต์ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลในเกมคืนนี้ทางดิอิสแอนฟิลด์ได้ออกมาคาดการไว้ดังนี้ครับผู้รักษาประตูอลิซง กองหลังประกอบไปด้วยโซบอสไลโกนาเต้ ฟานไดโรเบอร์สัน กองกลางประกอบไปด้วยเคอร์ติสโจน กาเฟนแบก แม็กลิสเตอร์ กองหน้าประกอบไปด้วยซาร่า เอกิติเก้ และกักโปครับ นี่ก็เป็นพรีวิวก่อนเกมคืนนี้เวลา สี่ทุ่มนะครับผม ทั้งหมดนั้นก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ หากถูกใจคลิปและข้อมูลชุดนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่สะดวกก็ยังสามารถ support channel เล็กๆช่องนี้ให้เติบโตต่อไปได้ผ่านทางระบบ Super Thanks และระบบสมาชิกรายเดือนนะครับผม